แท้ทุกคนวันนี้นะจะพาทุกคนไปเที่ยว Bath ครับเราจะเดินทางไปจากลอนดอนนะครับ ต้องมาขึ้นรถไฟที่สถานีเพดดิงตัน อาหารเช้าของเรากาแฟร้านเกลแล้วก็เบเกอรี่นิดหน่อยครับ ใช้เวลานั่งรถไฟประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถึงเมือง Bath แล้วครับ นั่งรถชมวิวไปวันนี้ฟ้าแอบครึมนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราชิลหลับแล้วตื่นแป๊บเดียวอ้าวถึงแล้วเมือง Bath ที่ประเทศอังกฤษสมาชิกของเราวันนี้เยอะมาก
ครับ
พี่โบ๊ทพี่นิวเยียร์พี่การพลูพี่เพลงและน้องส้มครับอาเดินดุมๆเข้ามานิดนึงอะกินข้าวกันต่อเลยทุกคนเมืองนี้ชื่อ
ที่จริง
Bath เพราะว่ามีโรงอาบน้ำสาธารณะตั้งแต่สมัยโรมันที่เราเคยเรียนประวัติศาสตร์กันนะอันเนี้ยก็คือตั้งอยู่ตรงนี้เอง
อาจจะ
อันนี้เป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดของ Bath ร้านหนึ่งเลยครับตั้งตั้งแต่ปี
น่าจะ
1680 เลย ดูเมนูสิทุกคนเก่ามาก แต่ว่ายังคงความขลังและความสวยไว้อยู่อาถ่ายรูปสักแชะหนึ่งนะครับร้านนี้โบราณจริงเพราะระหว่างนั่งอยู่คนก็มาถ่ายรูปกันรัวๆอาหารเรามาแล้วนี่น่าทานสุดๆนะครับ
เขาจะโดดเด่นมากในเรื่องของการทำขนมปังเป็นสูตรของเขาแบบ homemade สมัยก่อนอะไรอย่างนี้กินเสร็จเรียบร้อยมาเดินเล่นรอบๆเมืองนะคะเมืองนี้น่ารักมากๆเลย แล้วรู้สึกว่าเมืองนี้ตึกราบ้านช่องเขาสวยแล้วก็จัดได้ดีเลย
ใกล้ๆกันจะมีโบสถ์นะครับ เรียกว่า Bath Abbey มันเป็น church ประจำเมือง Bath นั่นแหละแอบเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปดูนะครับวันนี้ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราเดินรอบๆเมืองแล้วก็ไป museum กันครับวิวทิวทัศน์รอบๆเมือง
ดูวิว
Bath สิข้างๆก็จะมีสวนสาธารณะ ซึ่งติดอยู่กับแม่น้ำเว้ยทุกคน แต่เสียดายนิดนึงวันที่นัดไปอากาศแอบค่อนข้างครึ้มแล้วดู layer เมืองคือข้างหลังเหมือนจะเป็นภูเขาเล็กๆ แล้วก็จะไล่เป็นตึกสูงขึ้นไปคือสวยมาก นอกจากเมืองสวยแล้วเดินทางง่ายมากจากลอนดอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเราสามารถไปกลับวันเดียวก็ได้ ตรงนี้แม่น้ำนะครับเราก็จะสามารถล่องเรือได้ด้วยนี่มีคนมาล่องเรือด้วยทุกคน ยืนชมวิวตรงนี้โคตรชิลเราจะเห็นมีทั้งนก หงส์ไอจะเป็นฝูงหงส์ขาวมาเป็นพวนเลยนึกว่าอยู่ใน Swan Lake อะและน้องนกที่นี่ก็มีความกลัวคนเลยใดๆทั้งนั้น
เออ
ดุมๆมาอีกนิดก็จะมาสะดุดที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์ ซึ่งเขา collab กับ Mr. Doodle รอบนี้ อันนี้จะเป็นโซนที่ให้ทำ DIY ของ Mr. Doodle นะครับ แล้วก็ตามกระแสนิดนึงแล้วก็วาดรูปลาบูแบไปเลย แล้วก็เราก็มาทำให้น้องขยับได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่เราใส่หมุดให้น้องน้องขยับได้และนี่ก็เป็นผลงานที่เรามานั่งวาดเล่นกันนะจ๊ะทุกคนค่าเวลาอันนี้ก็จะเป็นที่ที่ใครก็คือมาแล้วก็วาดได้นี่ของเราเอาไปซ่อนนิดนึงแปะนิดนึงโอเค
แอส
Mr. Doodle เช็คเช็คก็เรียบร้อยแปะลงไป ข้างหลัง museum ก็จะมีเป็นสวนสาธารณะนะครับ เราก็จะเห็นบ้านเมืองแล้วก็ช่วงที่นัดมามันจะเป็นช่วงสปริงดังนั้นก็จะมีดอกไม้เยอะดอกไม้น่ารักสุดๆถ่ายรูปสักหน่อยเล็กน้อย แล้วเราก็เข้าไปในดงดอกเดซี่ซึ่งดอกเดซี่ที่นี่อันใหญ่มาก คลิปตัดออกมานิดเดียวแต่จริงๆ ใช้เวลาอยู่ที่สวนสาธารณะเดินเล่นถ่ายรูปเกิน 3 ชั่วโมงอะทุกคนทีก็คือเย็นแล้วประมาณ
รู้ตัวอีก
4-5 โมง ซึ่งเราต้องขึ้นรถอีกทีตอน 2 ทุ่มหิวสุดๆ ก็มาหาข้าวทานนะครับ นี่เลย Fish and Chips และ bun กำลังจะเดินทางไปที่ destination สุดท้ายนะความเรื่องของเมืองนี้ก็คือเราสามารถเดินดุม
ครับ
หนุ่มๆได้เลยทั้งเมือง แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้จะชื่อว่า Royal Crescent จะเป็นตึกที่อยู่อาศัยครับ ซึ่ง signature ของที่นี่ก็คือเวลาเรามองจากมุมสูงอะมันจะเป็นรูปตัว U แล้วก็จะมีสนามหญ้า feel ๆก็จะมีคนมาเล่นบูมเมอแรงมาปิกนิก แล้วก็จะมีคนเอาน้องหมามาเดินเล่นด้วย โดยรวม Bath เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ไม่ได้จริงๆครับเวลาเรามาเที่ยวอังกฤษนะครับ
พลาด
เพราะว่าเดินทางง่ายมากจากลอนดอนนั่งรถไฟมาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะบรรยากาศดีคนน่ารักอาหารอร่อยเมืองน่ารัก มีกลิ่นอายของความเป็นอารยธรรมสมัยโรมันสมัยก่อน ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะจ้าบ๊ายบาย